ประกันภัยภาคบังคับหรือเรียกว่าพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถบังคับให้บริษัทประกันภัยต้องขาย บังคับว่าคนที่มีรถต้องซื้อถ้าเกิดใครไม่ซื้อประกันภัยรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์หรือรถอะไรก็แล้วแต่ที่จดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบก จะต้องถูกปรับทั้งผู้ขับขี่และเจ้าของรถเพราะฉะนั้นประกันภัยภาคบังคับก็จะให้การคุ้มครองที่น้อยหน่อยอย่างเช่น ขับรถชนคนได้รับบาดเจ็บรักษาไม่เกิน 80,000 ถ้าเกิดเสียชีวิตได้ถึง 300,000 เบี้ยเท่ากันหมดทุกบริษัท คุ้มครองเท่ากันหมดแต่การทำพรบอย่างเดียวคุ้มครองไม่พอ ปัจจุบันนี้ค่ารักษาพยาบาลค่อนข้างจะแพงไปนอนโรงพยาบาลของเอกชนไม่พอค่ารักษาแน่เพราะฉะนั้นเลยจำเป็นต้องซื้อภาคสมัครใจ ภาคสมัครใจคือภาคที่ไม่บังคับ คุณมีเงินคุณก็ซื้อประเภทหนึ่ง หรือไม่มีก็2หรือ3หรือ2บวก3บวกก็ได้ เป็นการคุ้มครองเสริมขึ้นมาอีกในกรณีที่ภาคบังคับ ไม่พอ ก็ภาคสมัครใจเข้ามามันก็อยู่ที่ว่ากำลังของประชาชนเนี่ย มีกำลังซื้อขนาดไหนคุณต้องซื้อประเภท3เป็นอย่างน้อยเพราะไม่งั้นโอกาสถ้าชนคนพรบไม่พอจ่าย คนขับอาจจะติดคุกครับมันต่างกันโดยสิ้นเชิงว่าระหว่างพรบนะ คุ้มครองนะเฉพาะใครก็ได้ที่เกิดเหตุจากรถ ส่วนภาคสมัครใจนะ ก็คือส่วนที่เสริมมาจากพรบ เพราะฉะนั้นเวลาเกิดเหตุประเภท1 2 3หรือเรียกว่าภาคสมัครใจเนี่ยต้องไปบังคับให้บริษัทประกันภัยเนี่ยให้จ่ายภาค บังคับก่อน ให้เต็มวงเงิน ถึงมาจ่ายภาคสมัครใจ